วัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็ จะมาทำมูนักปั่นมืออาชีพเก้าดาวแม็กนะสำหรับ ไอ ดี เอ่อมูนักปั่นนี้นะครับตอนนี้ก็ ทำมาจน ครบแล้วนะครับแล้วก็ไอดีนี้สร้างมากี่วันแล้วไม่รู้นะเดี๋ยวนะขอไปดูก่อน ว่าเดี๋ยวนี้มันทำไม่ยากนะเดี๋ยวดูก่อนนะ เอ่อตีไปสามเดือนก็ได้นะครับอีกสี่วันครบสามเดือนสามเดือนได้แสงมืดแม็กนะครับสักตัว เออเดี๋ยวค่อยไปตี พี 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 เนี่ย ไป เออเดี๋ยวขอคิดก่อนนะโอเคอัพเลย โชะ โหได้ ได้อะไรนะดื้ออะไรอะ พลีชีพเหรอผมอยากได้ลาสแอทแทกก็ดี มีอยู่สองใบอะโอ้โห โอ้โห โอ้โห เกมแล้ววนกลับมาอันซ้ำด้วยประเด็นน่ะ โอ้โห มีสี่อันโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วออกอันซ้ำด้วยโอกาสมัน เท่าไหร่ครับเนี่ยชีวิต มาเดี๋ยวให้ดูว่าผมพร้อมจริงนะนี่กบ มันก็พร้อมก็พร้อมลั่นนี่ โชว์เป็นไง เป็นไง แป๊บเดียวตัน ปื๊บเลย อย่างรวดไวเป็นไง แล้วเดี๋ยวผมตัดมาตอนที่ผมตีบวกเสร็จแล้วละกันเพราะว่าผมต้องไปตีบวกอีกเยอะเลยนะครับ ผมก็ได้อัพจนตันนะครับผมบอกเลยว่า Ranger ผมนี่แทบจะหมดคลังนะแล้วมันเสียเวลามากในการลากตัวนะครับ คือ เวลาทำเก้าดาวเนี่ยมันต้องแบบว่ายัดตัวโคตรเยอะนะครับมันนานอะขนาดนี้ขนาดวันตีบวกคูณเท่าไหร่เนี่ย สองเท่านะถ้าไม่ใช่สองเท่านี่หนักกว่านี้อีกนะครับ หมดคลังมาเผื่อนี้ยังไม่ได้นะครับ ชีวิตนะครับไปเราไปเทสกันดีกว่าอันนี้คือใช้แบบว่า เกียร์ฟรีอะไรก็ว่าได้นะครับอันนี้นะ มีแค่อ่าแว่นตาของ ของอะไรนะ ของไอโมนน่ะที่ยังไม่ฟรีอ่ะ นี่โคตรเท่ เลยเป็นไง ลองลั่นกันดีกว่า โชว์ มาก็ต้องมาเรีวงรีวิวกันบ้างนะ เฮ้ยเราไม่ลอยเหรอบอส อะไรครับเนี่ย เฮ้ย บอสมันไม่ลอยแล้วเหรอ เมื่อก่อนบอสมันลอยไม่ใช่เหรอ ไม่เดี๋ยวนี้มันปรับไม่ให้บอสลอยแล้วเหรอ สองทีแต่แรงมากนะครับเนี่ย เออ แต่บอสไม่ลอยจริง หรือว่ามันเป็นอยู่แล้ว หรือว่าผมเพิ่งเป็น หรือว่ามันเพิ่งปรับ เพราะผมเพิ่งเห็น ปกติบอสมันต้องลอยด้วยปะ แต่บอสไม่ลอยแฮะ ปกติผมจำได้บอสมันลอยหรือเปล่า หรือว่ามันไม่ลอยวะ จำไม่ได้แล้วไง แต่แรงมากนะ มันเป็น damage พิษก็จริง แต่ว่ามันกัดก่อนนานไง แปดร้อยเลยนะ เมื่อก่อนตอนแรกมันมามันห้าร้อยป่ะ มันปรับเป็นหกเป็นแปดร้อยใช่ไหม นี่ก็จะบวกอีก สามจุดหนึ่ง นะ ก็จะกลายเป็น เก้า วิเลยนะครับ ลอย ลอยแบบลอยเป็นวันนะครับ แต่เสียดายนะ ไอ้ damage พิษถ้าสมมติว่าเป็น แปด วิด้วยเนี่ย มันจะดีมากเลยนะ ตรงเนี้ย ถ้าลองคิดสภาพสิ ถ้าสมมติเป็น แปด วิอ่ะ หรือไม่ก็เป็น เก้า อ่ะ แล้วถ้าสมมติว่าเราใช้เกียร์เนี่ย บวกเข้าไปอีก สาม ใช่ไหม มันเท่ากับว่าลอยปั๊บก็ติดพิษนาน นานจัดเลยนะครับ อันนี้นะ ไอ้ skill เนี่ยที่มันเพิ่ง buff buff ตอนรอบนั้นนี่หว่า เออ อันนี้ก็ reset แค่นั้นเลยนะ ทีมผมเป็นประมาณไหนในตอนนี้ เดี๋ยวนะ นี่ ทีมก็คือคือเดิมนะครับ เอาจริงผมว่าผมน่า น่าทำตัวบินนะ น่าทำไอ้ลีโอนาร์ดเนี่ย เราเก็บไว้ก่อน น่าทำลีโอนาร์ดไอ้ตัวเนี้ย เพราะว่าทีมผมมันตัวชนเยอะแล้ว ถ้าทำลีโอนาร์ดมาได้น่าจะดี โอ้ กลัวตัวบิน เฮ้ย แต่ไม่ ไม่เป็นไร ลองดู ลองให้โมนแบกดู ไม่รู้ไหวหรือเปล่า ถ้าได้รองเท้าเรียวหนาอีกชิ้นหนึ่งมาในสามวันผมไปทำอะไรดี เอาไปใส่ตัวไหนดีอะเนี่ย ตัวก็ยังไม่ค่อยจะมี ดีๆใส่ แต่ผมบอกเลยว่า เก้า ดาวแม็กเนี่ยแบกได้นะครับ ไอโมนเนี่ย ดูดิ ดู damage มันโคตรแรงนะ เนี่ยลอยลอยลอยลงมาตายอ่ะ ถ้าไม่กดมันตายตายเนี่ย เนี่ยลอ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 ยแล้วดูดิ ดูเห็นไหม ลอยแล้วกระเด็นอ่ะ ลอยแล้วก็ร่วงอ่ะ ไอโมนักปั่นมันจะเหมาะกับทีมยื้อนะครับ โมนักปั่นเนี่ย เพราะงั้นผมเลยมองว่าเออตัวบินก็น่าน่าตอบโจทย์อยู่ ขออนุญาตเขาพัดมาผมพัดคืนมั่ง นี่คือสายลด cooldown เร็วมากเลยนะ อ๋อจริงด้วย ถ้าผมได้รองเท้าเรียวหนาอีกอันนึงผมมาใส่โมนักปั่นดิ โมนักปั่นผมยังผมใส่เป็นถุงมือนี่ ใช่ไหม เออ มาใส่เหมือนเดิม เอาถุงมือมาใส่ให้แซลลี่ เออว่ะ ใช่ใช่ โอเค อย่างนี้ดี โชว์ แค่ห้าตัวก็เหลือ ผมบอกเลย โอ้ย อะไรครับเนี่ย อืม หลังจากที่ผมไปญี่ปุ่นนี่ผมยังไม่ได้ลบเลยนะ ไอ้ยูทิปอะ แต่ก็เก็บไว้ก่อนเนี่ย เผื่อแบบว่าได้ไปอีก แต่มันก็ไม่ได้ใช้แล้วไง ได้ใช้ก็ตอนไปต่างประเทศแค่นั้นแหละ โอ้ ดู ลอย อันนี้ขนาดไม่ได้ใส่โดรนเนี่ย ลองคิดสภาพใส่โดรนดิ ได้ไหม ลอยลงมาปั๊บตุยอ่ะ ลอยอย่างเดียวอ่ะ โหเสียดายผมได้ปืนแสงนะ ตอนรอบของไอ้ไมกี้อ่ะ ถ้าผมได้ปืนแสงนี่คือสยองเลยทีเนี้ย นี่ขนาดไม่มีปืนแสงก็ยังขนาดนี้ ถ้ามีปืนแสงจะขนาดไหน เราเจอบินดู อย่างนี้ ฮ่า บินดูไม่ไม่ แต่ว่าเกียร์ไม่ตึง หรือไม่ก็ยังไม่แม็ก โอ้โห เดินเป็นเต่าเลยบินดู โอ้โห ดู นี่แสดงว่าเกมไม่ถึง แล้วก็ น่าจะยังไม่เป็นแม็กด้วย ถ้าเป็นแม็กเนี่ย โอ้โห โคตรเดือด สบายเลย เรียบร้อย ไปยาวๆ เออ แต่ถ้าผมทำตัวปีนขึ้นมานี่สบายอยู่เนี่ย เพราะว่ามันยื้อไง ถ้าผมทำตัวชนมาอีกสักตัวที่มีดื้อด้าน เอาปลากับปลาก็ได้นี่หว่า ปลากระพง เอาปลากระพงมาแทน ให้เดี๋ยวเอามาใช้ร่วมด้วย <coughs> โอ้ย ตอนนี้ก็เริ่มเป็นภูมิแพ้นะครับเนี่ย ภูมิแพ้อุตส่าห์หายไปช่วงหนึ่ง กลับมาได้ไงไม่รู้ โอ้โห ชิวๆอย่างงี้ ชิวๆ ชิวๆเลย มูนักปั่นแบกเลย ตัวเดียวไป แดงให้โลกรู้ เจอพิกัดก่อนไปนาฬิกาปู่ เจอพิกัดก่อนเข้าไปทุกวัน ลงมาโดนใหม่ แค่นั้นไม่ยาก แต่ดูดิมันนานเห็นไหม ถ้าผมมีตัวบินนี่คือจบไปละ ตัวบินก็ตุ๋ยบ้านจบ แต่ตอนนี้กบแม็กมากบทำแม็กยังไม่พอนะ กบฟ้า มีประมาณสิบตัวแล้วมั้ง ไม่ได้นับเหมือนกันนะ ค่อยๆเก็บ เก็บใหม่ วันนี้ไม่ได้คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังนะครับ เราไม่คาดหวังแล้วเราใช้ทีมเดิมของเราไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ทีมเดิมของเราก็เริ่มโหดแล้วนะ เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง อือหือ ใครไหวไปก่อนเลย ไป ตัวการบินมา ไอหมากรุก โอ้จะการบินอยู่ไหมเนี่ย ว่าทีภาพพื้นไหวอยู่ อ๋อเขาเอามาตะแล้วผมพัดแช่เลยนะ เกมไวเลย เกมไวเลย ไวๆเลย ไวๆเลย ไหวไหว เออ ไหว นี่เป็นไงไหว ผมบอกแล้วไหว ไหว หมายถึงฝั่งตรงข้ามมาไหว โอ้โอ้ เบา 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 เบาได้เบา โอ้ เบา โอ้ โอ้ ไหว ไหว หมายถึงฝั่งตรงข้ามมาไหว ไหว ไหวจริง เออ ผมแตก จบเลย หลับเลย ชืบ แล้วเปิดซิก่อนไป โอ้ เอาไพ่เหลืองหน่อย เอาการ์ดเหลืองหน่อย การ์ดเหลือง การ์ดเลือกมา จบเลย โอ้ โอ้โหไม่ทำเลยเดี๋ยวค่อยไปทำนะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะมาทำมูนนักปั่นแม็กแล้วนะครับไอดีนี้ ลั่นๆนะ นี่ขนาดใส่เกียร์ฟรีเนี่ยเดี๋ยวรออีกสามวันผมสลับเป็นรองเท้าเรียวนาร์ดเดี๋ยวได้ดูเรื่องกันอีกนะครับ บอกเลยว่าตึงแน่นอนนะครับ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์หน่อยละกันนะครับเป็นกำลังใจให้ดีๆทุยไม่ใช่เป็นกำลังใจให้ไอดีนี้หน่อยละกันนะครับไอดีที่โคตรจะเกลือนะ ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ